ใช้ชีวิตด้วยปัญญา พระพุทธเจ้า ท่านได้สร้างบารมีสร้างความดี จนได้ตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า จนพุทธบริษัท ที่ประพฤติปฏิบัติตาม ได้พากันบรรลุธรรมกันมากมาย ถ้าใครตั้งใจประพฤติปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าจริงๆ ทุกคนน่ะ ต้องได้บรรลุธรรมกันหมด นอกจากผู้ที่ไม่เอาจริง มีความศรัทธามีความเลื่อมใส แต่ว่าไม่เอาจริง ยังมีความอาลัยอาวรณ์ในความสุข ที่เป็นโลกียวิสัย ยังติดสุขติดสบาย ยังตั้งอยู่ในความประมาท ถือว่ายังไม่ปฏิบัติจริงไม่เอาจริงนะ พระโสดาบัน เป็นผู้เที่ยงแท้ในพระนิพพาน เป็นผู้ที่เอาจริง พยายามประพฤติปฏิบัติ ยังไม่ถึงขั้นหมดกิเลส แต่ก็พยายามที่จะให้หมดกิเลส เป็นผู้ที่เห็นภัยในวัฏฏะสงสาร ภัยในวัฏฏะสงสาร ได้แก่อะไรบ้าง ภัยในวัฏฏะสงสารก็ได้แก่ ความเกิด เมื่อเกิดมาแล้ว มันก็ต้องมีภาระ มันต้องมีความแก่ ความเจ็บ ความตาย ความพลัดพราก ถ้าเราตามใจของเรา ตามกิเลสของเรา ตามความต้องการของเรานี้ มันมีภัยมีอันตราย เปรียบเสมือนแมลงเม่าบินเข้ากองไฟ มันมีความทุกข์ถึงตายนะ จิตใจของเราน่ะ มันถูกกามคุณครอบงำ มันเลยมืด มันเลยบอด เปรียบเสมือนคืนเดือนมืด แมลงเม่ามันมองเห็นแสงไฟ ของกองไฟที่ลุกโชติช่วง แสงไฟนั้นมันมีอำนาจ เปรียบเสมือนแม่เหล็กใหญ่ ที่มันดูดเศษเหล็กเล็กๆเข้าไปหาฉันใด แมลงเม่าก็เช่นเดียวกันฉันนั้น กามคุณทั้งห้านั้น ได้แก่ รูป เสียง กลิ่น รส และโผฏฐัพพะ มันมีอำนาจมาก มันดึงเอาสัตว์โลกทุกๆตัวไปสู่อบาย ชีวิตของคนเราก็เหมือนกัน ชีวิตที่เกิดมายากที่จะเข้มแข็ง ต้านทานสิ่งต่างๆ ไม่ว่าความทุกข์ ไม่ว่าความสุข มันมีอำนาจ มีพลัง ถ้าไม่ได้อาศัยพระธรรมคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ชีวิตนั้นก็ไม่ปลอดภัย สรรพสิ่งทั้งหลายทั้งปวง มันมีทั้งคุณและโทษนะ ชีวิตของคนเราผู้เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร การใช้ชีวิต พระพุทธเจ้า ท่านให้เราใช้ชีวิตด้วยสติ ด้วยศีล ด้วยสมาธิ ด้วยปัญญา ท่านไม่ให้เราเห็นแก่ปากแก่ท้อง เห็นแก่ความสุขสะดวกสบาย ตั้งอยู่ในความประมาท คนเรานี้น่ะ เมื่อกิเลสมันครอบงำ มันไม่รู้จักผิด ไม่รู้จักถูก ไม่รู้จักดี ไม่รู้จักชั่ว มันลืมพ่อ ลืมแม่ ลืมภรรยา ลืมสามี มันคิดอะไรไม่เป็น คิดอะไรไม่ออกเลยนะ พระพุทธเจ้าท่านบอกไม่ฟัง ครูบาอาจารย์บอกไม่ฟัง พ่อแม่บอกก็ไม่ฟัง มันเอาแต่ใจตัวเอง เอาแต่อารมณ์ตัวเอง เอาแต่ความอยากของตัวเอง คิดคิดแล้วก็น่าสงสาร ทำให้ตกนรกทั้งเป็นนะ ทำให้ครอบครัวแตกแยก ทำให้ครอบครัวมีปัญหา เป็นปัญหาในครอบครัวยังไม่พอ ยังเป็นปัญหาสังคม คนเราส่วนใหญ่นี้ ไม่รู้จักความอยากนะ พระพุทธเจ้า ท่านไม่ให้เราทำตามความอยาก ให้ทำตามความถูกต้อง เราทุกคนไม่ค่อยจะมีสมาธิกัน ไม่มีความอดความทน ปัญหาที่มันไม่มี มันก็เลยมี ปัญหาที่เล็กๆ มันค่อยใหญ่ขึ้นอีก การทำตามใจตัวเอง ทำตามความอยาก เป็นการสร้างภพสร้างชาติ สร้างความทุกข์ สร้างปัญหา ปัญหาของเราน่ะ มันไม่ได้จบลงเพียงแค่เรานะ มันเดือดร้อนถึงคุณพ่อถึงคุณแม่ ถึงผู้ที่อยู่ในครอบครัวของเรา พระพุทธเจ้า ท่านไม่ให้เราทำตามใจตัวเอง ท่านให้เอาศีลเป็นข้อวัดปฏิบัติ ให้เอาธรรมะเป็นข้อวัดปฏิบัติ พยายามมาเดินตามทางสายกลาง ทางสายกลางได้แก่อะไรบ้าง ทางสายกลางก็ได้แก่ศีลทั้งห้าข้อนี่แหละ ผู้ที่เป็นอุบาสกอุบาสิกา ก็ศีลแปดข้อ ผู้เป็นสามเณรก็ศีลสิบข้อ ผู้เป็นพระ ก็ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ นอกจากนี้แล้ว ไม่ใช่ทางสายกลางของพระพุทธเจ้า ถ้าเราไม่เดินตามทางสายกลาง ก็แสดงว่าเราเดินทางผิด ชีวิตนี้อันตราย การรักษาศีล ก็ได้แก่ความตั้งใจ ตั้งเจตนาเพื่อจะรักษาศีลให้บริสุทธิ์ ไม่ขาดตกบกพร่อง ด่างพร้อยมีมลทิน การรักษานี้ ไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้น เราจะหลบหลีกแก้ตัวไม่ได้ จิตใจของเราต้องเป็นหนึ่ง กิเลสของเรานี้มันเก่งมากนะ มันมีเล่ห์เหลี่ยมแพรวๆ มันจะบอกตัวเราว่า อย่าไปยึดมั่นถือมั่นมาก เอาสบายๆ เอาเดินสายกลาง มันบอกอย่างนี้ มันสายกลางของกิเลสนะ มันไม่ใช่สายกลางของพระพุทธเจ้า นักประพฤติปฏิบัติ ให้พากันเข้าใจให้ดีๆ เดี๋ยวจะถูกกิเลสมันหลอก เราดูที่ใจของเราที่เจตนาของเรา เราจะทำเอง หรือใช้ผู้อื่นทำ มันก็ผิดเหมือนกัน ยกตัวอย่าง เหมือนคุณแม่ชี ไปซื้อปลาที่เขาขายในตลาด แล้วไปพูดเสียงดังๆว่า มีปลาตายไหม ถ้าแม่ชีไปพูดอย่างนั้น ปลามันก็ต้องตาย เพราะคนขายเห็นว่า แม่ชีนี้ต้องเอาแต่ปลาตาย ไม่เอาปลาเป็น ปลาเป็นๆอยู่ เขาก็ทุบหัวให้ ถ้าคุณแม่ชีใจบริสุทธิ์ ก็มองมองเอา ตัวไหนมันตายก็ซื้อ ไม่ต้องไปพูดถามหาปลาตาย ทีนี้วันหลังน่ะ คุณแม่ชีไปตลาด เขามองเห็นคุณแม่ชีมา เขาก็ทุบหัวปลาไว้ก่อนแล้ว อย่างนี้แสดงว่าคุณแม่ชีนั้นผิดศีลนะ เพราะถ้าคุณแม่ชีไม่พูดอย่างนั้น ปลามันก็ไม่ตาย เราอยู่ที่ไหน เราก็ต้องรักษาศีล ชีวิตของเราจะแยกออกจากศีลไม่ได้ ชีวิตนี้ทุกคนต้องทำงาน ไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหน เพราะเรามีร่างกายเป็นภาระ ที่ต้องเลี้ยงดู ถ้าเราไม่ทำงานแล้ว เราจะอยู่ได้อย่างไร เพราะเราต้องกินต้องใช้ ชีวิตของเราที่จะอยู่ได้นั้น ก็เพราะการทำงานต้องอาศัยปัจจัยทั้งสี่ เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ทั้งสี่แล้ว มันมากกว่าสี่แล้ว ปัจจัยทั้งสี่มีอะไรบ้าง ได้แก่ อาหาร เครื่องนุ่งห่ม เสื้อผ้าอาภรณ์ บ้านที่อยู่ที่อาศัย เดี๋ยวนี้มันเพิ่มเติมมาแล้ว พวกยานพาหนะ แถมเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ สิ่งเหล่านี้มีความจำเป็นต่อเรา ทุกๆคนจะต้องมี เพื่อเอาไว้ดำรงธาตุดำรงขันธ์ ชีวิตของคนเราทุกๆคนน่ะ ถึงจะมีปัจจัยบริโภคใช้สอยต่างๆ เขาก็มีชีวิตอยู่ได้ส่วนใหญ่ก็ไม่เกินร้อยปี ส่วนใหญ่ร่างกายของเราที่เราเลี้ยงดูนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐ เป็นโอกาสให้เราได้สร้างความดี สร้างบารมี ผู้ที่เกิดมาเป็นมนุษย์ ถือว่าเป็นผู้ที่ประเสริฐ เป็นภพภูมิที่เหมาะสมในการปฏิบัติธรรม ตรัสรู้ธรรม ศีลนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับทุกๆคนนะ ไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหน ทำอะไร ต้องตั้งมั่นในศีล มีปัญหาถามว่า เมื่อเรามีความจำเป็น จะต้องทำงาน ทำอย่างไรถึงจะมีความสุข การทำงานที่จะให้มีความสุข พระพุทธเจ้า ท่านให้เราตั้งมั่นไว้ในศีลนะ มีความสุขในการทำงาน มีความสุขในการเสียสละ ถ้าเราได้เสียสละ เราก็มีความสุขนะ ใจของเรามันยังไม่เสียสละ มันถึงไม่มีความสุขในการทำงาน การทำงานเป็นสิ่งที่จำเป็น ทุกคนจะไปปฏิเสธการทำงานไม่ได้ ถ้าเราไม่พอใจในการทำงาน ถือว่าเราเป็นคนบาป การทำงานที่มีความสุข มันเป็นสิ่งที่ดี ได้ทั้งงาน ได้ทั้งการฝึกใจของเราเป็นอย่างดี การทำงานน่ะ ให้เราทุกคนมีสติในการทำงาน ใจกับกายต้องอยู่ด้วยกัน ต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มันถึงจะเกิดสมาธิ การทำงานคือการเสียสละ คือการละความขี้เกียจขี้คร้าน ความเห็นแก่ตัว คนเรานี้น่ะ มันขี้เกียจ มันไม่อยากทำงาน ที่ทำน่ะ ทำด้วยความจำเป็น ถ้าเราไม่ทำงาน เราก็อยู่ไม่ได้ เพราะเรามีร่างกาย มีธาตุมีขันธ์ ท่านสอนเราให้เป็นคนเสียสละ อย่าทำไปด้วยความจำเป็นจำยอม ถ้าเราคิดอย่างนั้น ใจของเรามันทุกข์ ใจของเรามันบาป พระพุทธเจ้าตรัสรู้ ท่านเมตตาสอนเรื่องความเสียสละ ครั้งแรก ท่านสอนเรื่องให้ทาน ก็แปลว่าเสียสละ มนุษย์เราที่เกิดมาเพราะความเห็นแก่ตัว มันทำตามใจตัวเอง มันไม่หยุดตัวเอง มันไม่เบรกตัวเอง เอาตนเป็นใหญ่ เอาตนเป็นที่ตั้ง มันมีแต่จะเอาอย่างเดียว แม้แต่รักษาศีล มันก็ยังถามเลยว่า รักษาศีลจะได้อะไร ฟังธรรมจะได้อะไร นั่งสมาธิจะได้อะไร ทำอย่างนั้นอย่างนี้จะได้อะไร คนเรามันมีแต่จะเอานะ การทำงานถึงเป็นการเสียสละ มีความสุขในการเสียสละ อานิสงส์ของการเสียสละมันมีมากมายก่ายกองนะ ข้อสำคัญเราอย่าไปหลง เรามีโภคทรัพย์ มีข้าวของเงินทอง มีปัจจัยต่างๆนานา เป็นคนรวย เป็นคนมียศถาบรรดาศักดิ์ จิตใจของเราตั้งอยู่ในมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ ได้สิ่งต่างๆมาแล้ว เราอย่าพากันไปหลง ไม่ให้ติดในสิ่งเหล่านั้น เพราะจิตใจของเรากำลังดำเนินไปสู่มรรคผลนิพพาน การทำงานคือการสร้างความดี คือการสร้างบารมี ทุกท่านทุกคนต้องทำงาน ถ้าไม่ทำงานไม่ได้ ให้ทุกๆคนดูว่าการทำงานปราศจากโทษไหม อย่างเราเป็นพนักงาน เจ้าหน้าที่ในร้านอาหาร ภัตตาคาร หรือบนเครื่องบิน เรามีหน้าที่อำนวยความสะดวกความสบาย ให้แก่ผู้โดยสารที่เขาเดินทางไกล บางคนน่ะ เขาชอบดื่มเหล้า ดื่มเบียร์ ดื่มไวน์ เราต้องนำเบียร์ นำไวน์ไปเสิร์ฟ ไปบริการ เราไม่มีเจตนาที่จะทำอย่างนั้น ปฏิบัติอย่างนั้น นี่ถือว่าเราไม่ผิดนะ เพราะเราทำไปตามหน้าที่ เหมือนผู้ที่เป็นเจ้าหน้าที่ที่ประหารชีวิตนักโทษ เขาไม่รู้จักว่าคนนั้นเป็นใครมาจากไหน เขาไม่ได้โกรธ ไม่ได้เกลียด เขาทำไปตามหน้าที่ของเขา เขาไม่มีเจตนา กรรมที่เขาทำนั้นก็ไม่เป็นบาป ถ้าเราไปร้านอาหาร สั่งอาหารเขารับประทาน ถ้าเราไปเฉพาะเจาะจง สัตว์ที่มีชีวิต ที่เขาเอามาบริการลูกค้าอย่างนี้ ถือว่าเป็นบาป ถ้าไม่สั่งเขาก็ไม่ตาย ทุกอย่างมันขึ้นอยู่ที่เจตนา ถ้าเราไม่มีเจตนา เราก็ไม่บาป งานตรุษจีนประจำปีอย่างนี้ ถ้าเราไปซื้อเอาหมูเห็ดเป็ดไก่ที่มันตายแล้ว ก็ถือว่าไม่บาป ถ้าเราไปสั่งเฉพาะเจาะจง ก็ถือว่ามันเป็นบาป การขายเหล้าขายเบียร์ ทำไมถึงเป็นบาป เพราะว่าเราตั้งใจที่จะร่ำจะรวย ไม่คำนึงถึงความเสียหายของคนอื่น เราเป็นต้นเหตุต้นตอ เราเป็นเจ้าของ มันต่างกับพนักงานที่เสิร์ฟเหล้าเสิร์ฟเบียร์บนเครื่องบิน คนเสิร์ฟเหล้าเสิร์ฟเบียร์ เขาไม่มีเจตนา เขาทำตามหน้าที่ เขาทำไปตามหน้าที่เฉยๆ เราเป็นเจ้าของร้าน เราซื้อเหล้าซื้อเบียร์มาขาย มันผิดเต็มๆ เรามีเจตนารู้ว่ามันไม่ดีก็ยังทำ ถ้าเราไม่เอามาขาย เขาก็ไม่ได้ไปซื้อมาดื่ม แม่ค้าขายปลาขายไก่ขายหมูในตลาดมันบาปไหม มันขึ้นอยู่ที่เราฆ่า หรือเราสั่งเขาฆ่า ถ้าเรามีส่วนร่วมบงการ มันก็ต้องเป็นบาป เพราะสัตว์นั้นมันเกี่ยวข้องกับเราเป็นคนสั่ง ทางที่ดีนั้น มันหมิ่นเหม่ต่อบาปต่อกรรม พระพุทธเจ้าท่านก็สอนเราให้หาที่ที่ห่างไกลจากบาป จากกรรม จากอกุศล อย่างวัดเรานี้ เป็นวัดที่ไม่ทานอาหารที่เป็นเนื้อสัตว์ ถ้าเราเอาเนื้อมาทานในวัดนี้จะบาปไหม บาปแน่นอน เพราะว่าสถานที่นี้เป็นสถานที่อภัยทาน เว้นจากการเบียดเบียน เราก็รู้ว่าครูบาอาจารย์ห้ามไม่ให้มาทานในวัด ไม่เอามาทานในศาลา ไม่เอาอาหารที่เป็นเนื้อสัตว์ทุกชนิด มาปรุงในโรงครัวของวัด แล้วมันก็เป็นโลกวัชชะด้วย คนที่เขารู้เขาเห็น เขาก็ตำหนิติเตียนว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะไม่ควร สถานที่ที่ครูบาอาจารย์บอกห้ามแล้ว ก็ยังฝืนทำ ถือว่าเป็นบาป เป็นคนเห็นแก่ปากแก่ท้องอย่างนี้ มันไม่ดีเลยนะ ถ้าใครพากันทำ ก็อย่าพากันทำอีก มันอาจจะอร่อยอยู่ แต่ว่าเป็นการที่ไม่ถูกต้อง ไม่เหมาะไม่ควร ถือว่าเป็นบาป ไม่ควรทำ ถ้าเราจะประกอบอาชีพหน้าที่การงาน พระพุทธเจ้า ท่านก็ให้อาชีพนั้นเป็นบุญเป็นกุศล เพื่อที่จะได้เกื้อกูลบุคคลอื่น สัตว์อื่นเขาด้วย เราอย่าเอาเปรียบเขา อย่าเอาความสุขจากความทุกข์ของเขา ให้เราช่วยเหลือเขา เพราะทุกคนในโลกนี้ ก็ล้วนแต่เป็นญาติพี่น้อง เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ทุกคนอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย เมตตาธรรมเป็นเครื่องเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะ เราเป็นคนค้าคนขาย เราเป็นคนกลางซื้อมาขายไป เราซื้อของ คนที่ผลิตเราก็ให้ราคาเขาอยู่ได้ เราขายให้คนบริโภค เราก็อย่าไปขายแพง เพราะทุกคนมันยากจนอยู่แล้ว เขามีความจำเป็น เขาถึงมาซื้อเรา พระพุทธเจ้า ท่านไม่ให้เราประกอบอาชีพบนหลังคนยากคนจน ให้เราพยายามช่วยเหลือคนยากคนลำบาก บางทีเราก็คิดว่า เอ เราขายของถูกๆ เรามันจะอยู่ได้อย่างไร ขายของถูกนั่นแหละรวย ขายของถูกๆอยู่ได้ เพราะวันหนึ่ง คนเขาจะมาซื้อของเราเยอะ เราขายแพง ก็ไม่มีใครซื้อของเรา เราได้ทั้งบุญทั้งกุศล ได้ทั้งเงินทั้งสตางค์ มันก็ดีอยู่แล้ว เราขายราคาถูก ชื่อเสียงกิตติคุณของเรา มันก็หอมฟุ้งไปไกล ใหม่ๆ คนไม่รู้จัก มันก็เป็นเรื่องธรรมดา แต่นานๆไปมันดีนะ ขายถูก ขายได้มาก มันก็ได้เงินมากเอง มันก็ยังดีกว่าคนที่ขายแพง ไม่ค่อยได้ขาย ต้องนั่งหลับ ความอยากนี้ มันทำให้คนตาบอด เราเกิดมาในโลกนี้ เราต้องบำเพ็ญความดี บำเพ็ญคุณธรรม เราอยู่ในโลกนี้ มันมีสิ่งที่ยั่วยวนกวนใจ กวนกิเลสเยอะนะ พระพุทธเจ้า ท่านไม่ให้เราเห็นกงจักรเป็นดอกบัว ให้เรามีสติ จะได้ไม่เสียใจในชีวิต เราอย่าทำตามความอยาก ทำตามความหลง พระพุทธเจ้าท่านสอนเราให้เป็นคนหนักแน่น ตั้งมั่นไม่หวั่นไหว อย่าไปทำเหมือนบุรุษคนหนึ่ง แบกไหน้ำผึ้งข้ามทะเลทราย แต่ในน้ำผึ้งมันมียาพิษ เดินไปทั้งหนักทั้งเหนื่อย ทนไม่ไหว ทั้งที่ใจก็รู้อยู่ว่ามันมียาพิษ เพราะว่ามันหิว สุดท้าย ทนความหิวไม่ได้ กินน้ำผึ้งที่มียาพิษ ผลสุดท้าย มันก็ต้องตาย เพราะบุรุษนั้นไม่มีความอดทน เราทุกคนต้องอดทนได้ ต้องรอได้ การท่องเที่ยวในวัฏสงสาร พระพุทธเจ้า ให้เราหนักแน่นเข้มแข็ง อย่าไปสร้างบาปสร้างกรรมให้กับตัวเอง ต้องอดต้องทน ไม่ดื่มน้ำผึ้งที่มียาพิษ เหมือนบุรุษที่แบกไหน้ำผึ้งที่มียาพิษ ชีวิตของคนทุกๆคน ต้องไปทำงาน อยู่ในบ้าน อยู่ในสังคม ต้องเอาชีวิตนี้ไปประพฤติปฏิบัติธรรม ต้องเอาชนะจิตใจของตัวเองให้ได้ หวังว่าทุกท่านทุกคน น้อมนำธรรมะ ของพระพุทธเจ้าไปประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวันทุกท่านทุกคนเทอญ พระธรรมคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่องค์พ่อแม่ครูอาจารย์ เมตตาให้นำมาบรรยาย ค่ำวันอังคารที่ สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ วัดป่าทรัพย์ทวีธรรมาราม ตำบลวังหมี อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา